สวัสดีครับ ลุงโฉลกนะครับ วันนี้วันที่ แปด ตุลาคม วันศุกร์ ก็ที่หลังจากจบคอร์สใหญ่แล้ว ก็ได้มีเวลา ทำนู่นทำนี่คิดอะไรหลายอย่างนะครับ ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาก็เหนื่อยอยู่กับการสอนคอร์สใหญ่ วันนี้มีเวลาก็อยากจะมาอธิบายเรื่องความเคลื่อนไหวของชาร์ตบิตคอยน์ให้พวกเราดู ว่ามันเป็นของใหม่ก็จริง แต่มันก็เป็นไปตามตำราทุกประการก็น่าสนใจดีนะครับ ใครที่มีพื้นความรู้ทางเทคนิคอยู่เดิม ก็มาเทรดบิตคอยน์ก็ได้กำไรดีก็ดีใจด้วย แต่เรามาลองดูซิว่าอะไรเป็นอะไร ที่เป็นชาร์ตบิตคอยน์ นะครับทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้น เรามาลองใส่ wave count ดูว่า มัน wave อะไร เราดู time span จากเริ่มต้นมาถึง peak อันเนี้ยลงมาตรงเนี้ยหนึ่งสองเนี่ย มันยาวหลายปี นะฮะ แต่ก็ไม่เป็นสิบสิบปีอ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็น major wave ใหญ่อันใดอันหนึ่ง อันเนี้ยหนึ่งสองเนี่ย ลุงจะใส่เป็นลักษณะ wave อย่างเงี้ย นะครับ โอเค wave หนึ่งอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ สีฟ้าเนี่ยมันใหญ่หน่อย แล้วก็ลงมานี่ก็เป็น wave สอง นะครับ ถ้าเราขยายตรงนี้ดูเนี่ยนะ เอาคร่าวๆอย่างเงี้ยก่อนนะ เอาจากจุดต่ำสุดแถวๆนี้ คร่าวๆแล้วตรงไหนก็ได้ ขึ้นไปที่นี้ การ retrace ของมันจะลงมาเนี่ยปกติก็ หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดสิบแปดจุดเจ็ด เก้าสิบสี่จุดสอง นี่คือหลักการของเรา เราก็จะทำอย่างนี้ทั่วๆไปก็ใส่ สี่เหลี่ยมไว้อย่างนี้ แปลว่าเรารู้ตั้งแต่ วันนี้นะที่มันพีคเนี่ย พอพีคเริ่มลงปั๊บเราก็รู้ว่ามันจะลงมาที่แถวๆนี้ เราก็ใส่ ความน่าจะเป็นไป น่าจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมฮะ เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดสิบแปดจุดเจ็ด คือเข้า หกสิบจุดแปด ก็ใช้ได้แล้วแหละ แต่มันมักจะอยู่ระหว่าง เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดสิบแปดจุดเจ็ด บางครั้งเนี่ยมันเลยมาที่ เก้าสิบสี่จุดสอง นี่คือหลักการทั่วๆไป พอมันขึ้นหนึ่งตรงนี้พอเริ่มลงปั๊บเราทำเป้าหมาย มันก็ได้นะ ก็ไม่มีอะไรก็ ก็ง่ายๆ ต่อไปพอได้หนึ่ง สองปั๊บเราก็รู้ว่าทั้งหมดเนี่ยนะต่อไปเนี่ย หนึ่ง สองมันก็ขึ้นเวฟสาม ใช่ไหมฮะ ขึ้นเวฟสาม เราก็ดูซิขึ้นเวฟสามขึ้นยังไง สามทั้งหมดนี่ไปอย่างเงี้ยนะฮะ เรามาดูว่าสามเนี่ยมันควรจะอยู่ตรงไหนก่อนทำ projection ไปดู เมื่อกี้เราทำ retracement นะฮะ มาดูเป้าหมายทำ projection ไปดูอนาคต ว่า หนึ่ง สอง แล้วเนี่ยสามจะอยู่ที่ไหนนะฮะหนึ่ง สอง สาม ก็อยู่ประมาณ สองร้อยหกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่เนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ก็ได้ สองร้อยหกสิบเอ็ด ก็ได้ หรือว่าเนี่ย สี่ร้อยยี่สิบสามจุดหก ก็ได้นะแต่ในกรณีนี้เนี่ยขึ้น หนึ่ง สอง สาม ก็อยู่ประมาณแถวนี้ โอเค เราก็รู้ว่าเป็นไปได้แถวนี้ <coughs> เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ตรงนี้เป็นเป็นสามเอาไว้ก่อนแหละ study wave ของมันนะครับ wave อะไรกันแน่ใช่ไหมสามไว้อย่างนี้ระหว่างทางตรงเนี้ยนะมันก็เป็น wave หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อยู่ข้างใน wave นี้อีกทีหนึ่ง สอง เห็นไหมฮะ แล้วก็สามสี่ห้าเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้ามันมักจะไปซ้อนกันอยู่ข้างบน ตรงใกล้ๆจบนะฮะ มันถึงบางทีลุงถึงนับหนึ่งสองสามเป็นหนึ่งไงหนึ่งสองแล้วนี่ก็สามนะฮะคราวนี้สามมันอยู่ที่นี่เราเราเอาจากอะไร เราก็เอาจากนี้จากอ่าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าข้างในอีกทีหนึ่งก็หนึ่งตรงนี้เห็นไหมแล้วสองลงมาตรงนี้ แต่มันลงไม่ลึก คือมันควรจะลง เจ็ดสิบแปดจุดหก เมื่อลงไม่ลึกมันก็เป็น running flat เป็นหนึ่งแล้วก็ A B C นะก็ A ก็อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นหลักการนะนะฮะ คือตามที่เราเรียนเรียนกันมานะหนึ่งแล้วก็เป็น A นะฮะแล้วก็เป็น B อันนี้ทางทางชมรมเราเรียก running flat นี่เป็น C มักจะเกิดขึ้นใน wave สามเพราะมัน bullish มาก พอ A B C แล้วเราก็ได้สองตรงนี้หนึ่ง สองเห็นไหมหนึ่ง สองแล้วก็สามเนี่ยก็ขึ้นไปประมาณตรงนี้สามเนี่ยสามนะแล้วก็สี่คราวนี้คนทุกคนก็สงสัยว่าทำไมสาม สี่นี่มันมันมัน simple มันไม่แฟลตออกข้าง เพราะอะไรเพราะหนึ่ง สองมันออกข้างแล้วเห็นไหมฮะหนึ่ง สอง complex ละสาม สี่ก็ simple นะเราต่อไปห้าก็ขึ้นไปอยู่ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นสามนะครับ จากสามตรงนี้มันก็ลงมาเป็นสี่ ก็เนี่ย A B C นะสามตรงเนี้ยก็ลงมาเป็น A ก่อน A ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยขยายนะ ใส่ตรงนี้ไปก่อน A เอ่อ A แล้วก็ B ขยันขึ้นเป็นเป็นเป็น expanded triangle แล้วก็ C ลงมาตรงนี้ แล้วก็เป็นสาม สี่ เห็นไหมฮะสาม สี่ พอสาม สี่จบแล้วก็ขึ้นต่อไปจบที่ห้านะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รวมกันแล้วเป็นสามนะพอสามเสร็จแล้วลงมานี่นะก็เป็น A เนี่ยลงมานี่ก็เป็น A A B C ไงตอนนี้ก็ลงมาประมาณนี้เป็น A ต่ำสุดตรงนี้ใช่ไหมอ่าใส่ไปก่อน A นะฮะแล้ว B ก็ขึ้นไปอยู่แถวๆนี้ใส่ไว้ชั่วคราวก่อนนะยังไม่รู้ตรงไหนนะนะแล้วก็ C ก็ตรงนี้ชั่วคราวก่อนยังไม่รู้ตรงไหนคือเรารู้เพียงแต่ว่าอ่า เอ บี ซี เนี่ยมัน เอ บี ซี ยกเพราะมันเวฟสาม สี่แล้วจบแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสี่เวฟสี่นี่คาดการณ์อนาคตนะสิบสี่เห็นไหมในการการทำเวฟเรื่อยๆขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคราวนี้ตรงนี้เรามาขยายตรงนี้ขยายนะให้ดูว่าในอดีตเนี่ยเราเคยคุยกันเรื่องนี้ว่ายังไงเพราะมีมีคนติดตามการ analyze ของลุงเยอะนะเมื่อเวฟสามขึ้นไปตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้ตรงนี้ยังไม่มีนะยังไม่เกิดขึ้นนะขึ้นตรงนี้ว่าลุงก็วัดให้ดูว่าจากเวฟสอง สามเนี่ยมันจะ retrace ลงมาเนี่ยไม่มากนะฮะอาจจะออกมาถึง สามสิบแปดจุดสอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบจุดแปด ประมาณนั้นของอันนี้ของเวฟสอง สามเราก็ลองวัดดูตรงนี้สอง สามเห็นไหมฮะมันก็ได้ หกสิบจุดแปด ตรงนี้นะสูงสุดนะแล้วก็มันก็มาถึงสามอ่าจริงๆมัน retrace มันน้อยอ่ะมันก็มีที่ สามสิบแปดจุดสอง ด้วยแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยใส่ไปครบทุกอันเลยนะเราก็รู้ว่ามันลงมาประมาณนี้ สามสิบแปดจุดสอง อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แถวๆเนี้ยนะเป้าหมายของ A อยู่แถวๆเนี้ยนะฮะก็เอาเอาทำเป็นเป้าหมายไว้ชั่วคราวก่อนว่าใส่สี่เหลี่ยมไว้อย่างนี้นะ เนี่ยเป้าหมายเยอะครับเนี่ย นะฮะตรงไหนยังไม่รู้นะตรงไหนยังไม่รู้ ต่อมาพอเราได้เป้าหมายอันนี้ปั๊บเนี่ยเราก็เริ่ม ขยายหน่อย ดูการลงของเนี่ยสามเนี่ย นะมา A เนี่ยนะมาที่ A ตรงนี้นะ นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราหนึ่ง สองไปวัดสาม นะหนึ่ง สองไปวัดสามเราก็ทำ uh, extension หนึ่ง สองไปวัดสามก็ได้เส้นนี้ เห็นไหมฮะได้เส้นนี้โดยประมาณเส้นนี้นะฮะหนึ่ง สองไปวัดสามได้เส้นนี้อ่า ร้อยหกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ตรงนี้เป็นจุดสามเพราะฉะนั้นสี่ ห้าจะลงมาต่ำอีกนิดนึง แต่ไม่มากเข้าใจไหมเราก็รู้ว่าสามอยู่ประมาณตรงนี้ ตรงนี้ทำยังไงก็ขีดเส้นไว้เส้นหนึ่ง แต่เส้นเส้นนี้มันต้องมีความสัมพันธ์นะกับไอ้มุมนี้ด้วย ว่าอ่า อ่ามันจะช่วย จะช่วยทำให้รู้ว่าอยู่ในประมาณนะ ประมาณอ่า เนี่ย เห็นไหม เท่าไหร่เนี่ยจุดต่ำสุดตรงเนี้ยเพราะมันมาซ้ายสุดมันจะเป็นมันจะเป็น support เสมอ แล้วถ้าได้เราสร้างซะอย่างนี้ปั๊บเราก็เลยให้ได้ area ว่า หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ กับ limitation ตรงนี้นะเราก็ใส่สี่เหลี่ยมไว้อีกอันหนึ่งอย่างนี้ เป้าหมาย เห็นไหมมันลงมาที่นี่พอดีเห็นไหมจากการวัดของเราเนี่ย เมื่อสมัยนั้นน่ะก็มี คนที่ติดตามลุงอะนะ ก็ ไม่รู้ว่าใครที่อยู่ในตอนนี้นะคงจะจำได้นะที่ลุงบอกไว้เลยว่าต่ำกว่า สามหมื่น เนี่ยที่ลงมาที่เราเนี้ยต่ำกว่า สามหมื่น ให้ซื้อ ซื้อหมดเลย ซื้อทุ่มซื้อเลยเป็นการใหญ่เลย จำได้กันหลายคนใช่ไหมเพราะว่าลุงมักจะบอกล่วงหน้าให้เสมอว่าว่าเมื่อไหร่ตลาดจะเป็นยังไงนะ แล้วก็ไม่มีใครเชื่อมันจะลงมาต่ำกว่า สามหมื่น มันลงจริงอะน่าจะเฉยเลยเห็นไหมต่ำกว่า สามหมื่น พอลงมาต่ำกว่า สามหมื่น เสร็จแล้วเนี่ยลุงก็ทำ project projection อีกว่าจะขึ้นไปตรงนี้เท่าไหร่ วิธีทำมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะลุงใช้หลักการเดิมนะคือจากการลงครั้งนี้แล้วขึ้นไปครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็น retracement ขาขึ้นไปอย่างนี้ ใช่ไหมก็ใส่ Fibonacci retracement เข้าไป นะ ขึ้นไปที่เท่าไหร่ หกสิบจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดสิบแปดจุดเจ็ด เก้าสิบสี่จุดสอง ก็ตามเดิมนั่นแหละไอ้ไอ้ไอ้ตัวเลขเดิมๆของ Fibonacci number นั่นแหละเราก็ใส่ไปตั้งแต่ หกสิบจุดแปด ถึง เก้าสิบสี่จุดสอง ประมาณแถวนี้ เห็นไหมฮะและก็เราเน้นตรงนี้ อ่าเราเน้นตรงนี้ว่ามันน่าจะอยู่ระหว่าง หกสิบจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก เอ๊ะ เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดสิบแปดจุดเจ็ด ตรงนี้ตรงนี้มันน่าจะอยู่ตรงนี้ ก็คาไว้ก่อนว่าน่าจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมน่าจะอยู่ตรงนี้เป็นเป็นเป้าหมายของเรานะเป็นเป้าหมายของเรา แล้วก็อีกอันหนึ่งคือว่า ไอ้นี่วัดอันนี้มานะฮะ แล้วก็เป้าหมายซ้ายมือตรงเนี้ยยอดเนี่ย ก็จะเป็น resistance ของการขึ้นให้ด้วยอีกทีหนึ่งเห็นไหมยอดเนี้ยเหมือนกับเราเอายอดล่างมาเนี่ยนี่ก็ยอดซ้ายมือเนี่ย ก็เอาเส้นนี้มานะครับเราไปอย่างนี้ เห็นไหม เราก็เลยใส่เส้นนี้ไว้อันหนึ่ง ว่า เฮ้ยมันน่าจะอยู่ตรงนี้ ภายในตรงนี้ เนี่ยเป้าหมาย A แล้ว B ก็น่าจะขึ้นไปอยู่ในนี้ตรงใดตรงหนึ่งนะก็เลื่อนนี่มาประมาณนี้ตรงใดตรงหนึ่ง B นะ ตอนที่ลุงจบตรงนี้ไปอ่ะก็มีคนพูดบอกว่าเฮ้ยถ้า ตอนนั้นตอนนั้นราคามันอยู่สูงนะ ก็มีคนวิจารณ์ในใน Facebook อ่ะในทำเป็น article ว่า ถ้าลงมาถึงตรงนี้จริงๆ สามหมื่น ตอนนั้นยังไม่ลงนะเขาเขียนว่าถ้าลงมาอยู่ที่ สามหมื่น จริงๆและขึ้นไปอยู่ตรงนี้จริงๆประมาณ ห้าหมื่น กว่าถึง หกหมื่น เนี่ย เขาบอกว่าลุงโฉลกแกต้องเป็นวาฬตัวจริงแน่ๆเลยคือรู้ล่วงหน้าแล้วปั่นตลาดได้ <laughs> วันนี้เป็นไงครับไม่รู้ไม่รู้ใครลุงไม่ได้จดเอาไว้ว่าใครเป็นคนพูดวันนี้เป็นไง มันเข้าเป้าละเห็นไหมเข้าเป้าละ นี่เรามาดูเป้าของมันตรงเนี้ยที่มันเข้าเป้าตรงนี้แล้วเนี่ยขยายดูอีก มันเข้าจริงหรือยัง มันยังมีต่ออีกนิดหนึ่งได้นะ นะมันน่าจะเข้าไปอยู่แถวๆนี้ นะฮะเราก็มาดูซิถ้าการขึ้นการลงครั้งนี้นะนะสามลง A เนี่ยนะสามลง A เนี่ยมันลงในลักษณะก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สาม ห้าเข้าใจไหมเป็นเป็นเป็น correction ธรรมดาเนี่ยก็หนึ่งมาเนี่ย นะ หนึ่ง แล้วก็สอง สาม นะ สี่คร่าวๆแล้วก็ห้าตัวนี้ นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สาม ห้าอันตรงนี้เป็นสาม สามก็เป็นไงก็เป็น A B C ถ้าสามมันก็จะนับเป็น A B C นะฮะก็ A นะแล้วก็ B วิธีนับของ Elliott Wave ก็แล้ว C เนี่ยก็คาดว่าน่าจะไปอยู่ในนี้เส้นประมาณนี้แถวนี้ ที่เดที่หนึ่ง สี่ เห็นไหมเราคาดอย่างนี้ นะแต่ยังไม่รู้ที่ไหนแน่ ต่อมาเราก็จับการขึ้น A B C เนี่ย ไปวัดเป็น extension ต่ออีกว่าควรจะจบที่ไหน A B เห็นไหมแล้วก็ไปดูใส่ข้างใน O R หกสิบเอ็ดจุดแปด อะไรหกสิบจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก อ่า แปดสิบแปดจุดเจ็ด โอเค สามเส้นเนี่ย เราก็ได้ได้ได้อีกว่า เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดสิบแปดจุดเจ็ด ก็อยู่ประมาณประมาณแถวๆเนี้ย นะ ตรงเนี้ยที่มันซ้อนตรงนี้กันมา ก็น่าจะนะ น่าจะจบที่ประมาณแถวๆนี้ เห็นไหมมันซ้อนกันเข้าไปเรื่อยๆนะลุงก็เลยวาง บี ซี ไว้แถวนี้นี่แหละสาสาเหตุที่ว่าทำไมลุงถึงวางไว้ที่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าถึง หกหมื่น นี่ไง ก็คอยดูกันถ้ามันขึ้นมาตรงนี้แล้วลงนะ สิ่งที่นักลงทุนผู้นั้นพูดว่าลุงเป็นวาฬตัวจริงก็คงคงใช่อะนะ คราวนี้ถ้ามันขึ้นไปตรงนี้แล้วมันแล้วมันแล้วมันจะลงต่อมาที่ไหน นะฮะก็ต้องมาดูว่า A B แล้ว C เนี่ยที่ลุงวาดไว้ตรงนี้ทำไมถึงเอาไว้ตรงนี้ ลุงก็ทำจาก A B วัดลง C ดื้อๆมันต้องสูงกว่า A หน่อยหนึ่งใช่ไหม แล้วก็มาใกล้เคียงด้วยเป็น A B C ยกเพราะฉะนั้นก็ แปดสิบแปดจุดเจ็ด เก้าสิบสี่จุดสอง นั่นแหละนะลุงก็ใส่ตัวนี้เข้าไปวัดดูจากนี้ ขึ้นไปที่นี่ บี ซี ตรงนี้กะเอาคร่าวๆประมาณนะคร่าวๆก่อนนะ ก็ได้ประมาณ แปดสิบแปดจุดเจ็ด เก้าสิบสี่จุดสอง ประมาณนี้กะว่าถ้ามันลงมานะก็อยู่ที่ตรงนี้ นะโดยที่ว่า น่าจะมาจบที่ตรงนี้ เพราะมันต้องใกล้ใกล้จุด A ลุงก็เลยคิดว่า C น่าจะอยู่แถวๆนี้ นะ C เราก็จบเป็น C ตรงนี้ โอเคไหมครับอันนี้ก็คอยดูต่อไปว่าเฮ้ย มันจะเป็นไปอย่างที่ลุงว่าหรือเปล่า ส่วนการเทรดไม่มีอะไรการเทรดได้ง่าย เราเข้าตาม Action Zone เขียวแดง เราออกตาม Fibonacci สวยมากเลย เอาทำให้ดูคร่าวๆนิดนึงก็ได้ Action Zone เนี่ยเราทำไงเราก็ไปที่ Indicator นะครับ Indicator แล้วก็ไปที่ Search เนี่ยนะ Search Search คำว่า ซี ดี ซี ChalokeDotCom เห็นแล้วขึ้นมาเยอะแยะเลยเลือกใช้ตัวไหนก็ได้ ลุงใช้ตัว Simple ที่สุดนะฮะเป็น Action Zone เวอร์ชันสาม เนี่ยอันนี้เป็น Simple ที่สุดก็คลิกไป ปังจบแล้วแค่นี้ นะฮะ มันก็ขึ้นเป็นเขียวแดงให้เห็นนะ อ่ะทำเขียวแดงให้เข้มสักหน่อยก็ได้ให้เห็นชัดๆนะ สีเขียวนี่เอาชัดๆหน่อย แล้วก็สีแดงชัดๆหน่อย เห็นไหมฮะเขียวแดง เนี่ย ใครทำตามก็ได้เงินเนี่ยเขียวซื้อแดงขาย เขียวซื้อแดงขายไปเรื่อย นะครับ คราวนี้ตอนนี้เราดูตรงนี้สมมติเราเราเราเล่นตรงนี้ ตอนวันที่ลุงบอกว่ามันจะลงไปที่สามหมื่นนะนะวันนี้ เนี่ยพอมันเริ่มลงปั๊บลุงบอกเจอที่สามหมื่น ก็มันแดงตรงนี้เห็นไหมพอแดงตรงนี้เราก็ short คือเราจะเข้า entry เดี๋ยวด้วยด้วย ด้วยอ่าด้วยอะไรอ่ะด้วย ด้วย action zone เสมอก็ short ตรงนี้ เปิด short เห็นไหม แล้วก็มันเข้ามาหนึ่ง สองเนี่ยเห็นไหมพอหนึ่งแล้วขึ้นสองเรา project ไปที่สาม project ที่สามทำยังไงใช้ extension เนี่ย ยอดเนี่ยมาที่หนึ่ง ไปที่สอง แล้วก็กะเนี่ย ร้อยหกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ take profit ที่ประมาณ สามหมื่น เนี่ยแค่นี้หรือถ้าคนไม่โลภมาก take ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ไม่ค่อยมีนะก็ประมาณ สี่หมื่น กว่าเนี่ยเนี่ยมันตั้งเป้าหมายให้พอถึง สามหมื่น ปั๊บ take profit เลย short ใช่ไหม take profit เลยแล้วก็ จบ เนี่ย take profit เห็นไหมก็ได้กำไรพอแล้วนะแต่ยังไม่ long ยังไม่เปลี่ยนเป็น long จริงๆในตอนนั้นนะลุง long ตามทฤษฎีของ Elliott Wave ด้วยลุงก็เลยบอกให้ long ที่ สามหมื่น นะถ้าใคร long สามหมื่น ก็ได้กำไรไป แต่ถ้าเล่นตามระบบจริงๆเนี่ยเราก็รอไป long ที่เขียวตรงนี้เนี่ย เห็นไหมเล่นตามระบบมันปลอดภัยกว่านะฮะเราไป long ที่เขียวตรงนี้ลอง พอ long ปั๊บเราก็หาเป้าหมาย take profit ว่าจะ take profit ที่เท่าไหร่ก็เอาจากยอดเนี้ย extension อ่า retracement จากยอดนี้มาที่ฐานเนี่ย นะครับแล้วก็เอาที่เท่าไหร่เนี่ยโอ้เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดสิบแปดจุดเจ็ด ในรอบสองรอบเนี่ยก็เอาที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก แล้วกันก็กะจะ take profit ที่ประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน นะฮะ ห้าหมื่นแปดพัน พอถึงเวลาปั๊บเนี่ย ห้าหมื่นแปดพัน เกือบถึงอยู่แล้วเห็นไหมเกือบถึงแล้วถึงก็ take profit เห็นไหมฮะ เราเข้าตามสัญญาณเขียวแดงแต่ออกตามสัญญาณ Elliott Wave กับ Fibonacci โอเคไหมครับการเทรดง่ายๆ <laughs> ตามทฤษฎี ของชมรมเรานะครับก็ ลูกศิษย์ทุกคนก็คงจะ ได้ผลประโยชน์ จาก การที่ลุง analyze ให้เป็นประจำเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะก็คอยดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นตามที่เราคาดไหมนะฮะ probability มักจะเป็นไปตามตำราบางครั้งเนี่ยนะฮะมันผิดแปลกไปบ้าง แต่เราเอาส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็เป็นไปตามนี้ตั้งแต่ต้น นะครับ เอาละเดี๋ยวมีเวลาจะเอาตัวอื่นมาทำให้ดูใหม่ในทำนองเดียวกัน นะก็ขอให้โชคดีทุกคนนี่ยังไม่ได้ดู อาร์ เอส ไอ หรือ Stochastic เลยนะฮะเอาแค่นี้ก่อนเพราะไม่อยากลงรายละเอียดมากนักเดี๋ยวจะสับสนกันว่าเกินไป เอาแค่นี้ก่อนละกัน สวัสดีทุกคนครับ